โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ วันหยุดแล้วนะ อ้าว อ้าว สงสัยจะมีเรื่องคนข้างบ้านซะแล้ว วันนี้มาล้าง จะมาทำความสะอาด น้องชายหน่อย หวานเจี๊ยบ ไอ้หวานเจี๊ยบ เละเทะ นี่ พิตตี้สาว โอ้ไม่ได้แล้ว ไปแล้ว สกปรกมาก เฮ้ย ได้เวลาอาบน้ำแล้วทุกคน ไป มา มือกล้อง มาจับกล้องให้หน่อยเร็ว ไหนยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
เร็วใช่ไหม
เอา กลับแล้ว
เขายัง
กลับแล้วก็จับกล้องดี ถ่ายเห็นเราดิ
ก็เห็น
เออ ถ่ายเห็นเราดิ ดู ดูวิธีล้างรถ เดี๋ยวฮะ จะเป็นพิตตี้ล้างรถ
ให้เราใส่กระโปรงด้วยไหม
ได้มา ไป อาบน้ำให้น้องก่อน เฮ้ย วันว่างๆอาบน้ำให้รถ แจ๋ว ไปทำความสะอาดหน่อย ไม่มีตังค์ก็จะขายแล้วเนี่ย
สองพัน
อู้
ซื้อเลย
สองพันแล้ว สองพันเหรอ
อืม
สองพันเอาดีกว่า สองพันเอาท่อไปก่อน เอาปลายท่อไปก่อน
เอาเจ้าของรถได้ปะ
พันห้าก็ไปแล้ว
ทำตัวให้มีค่าหน่อย
รักน้ำรักปลา รักรถ วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอก ไม่รู้จะทำอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ดูคลิปแล้วอ่ะ กดกระดิ่งด้วย คลิปนี้คลิปอะไร คลิปที่สองนะใช่ไหม
ใช่คลิปที่สาม
ถ้าทำ เออ คลิปนี้ก็ ถ้าลงคลิปนี้ก็คลิปที่สาม ยังไม่เก่งเลย
คนดูห้าพันคนกดไลค์สองคน
<laughs> เฮ้ย ใจเย็น
เรากระเทิงให้กดไลค์
ถ่ายเองดูเองกดเองนักเลงพอ มาถ่ายรอบๆคันนี้โห มือกล้องก็นั่งถ่ายสบายไฟห้างด้วย โอ้โห จ้างมามันคุ้มหน่อย ถ่ายรอบๆคันนี้เออ โอ้โห ไม่เรื่อง
เราล้างไหมเธอถ่าย
ดูล้อถ่ายล้อนะล้อเลยเลย
เธอเธอถ่ายไงเราเดี๋ยวเราล้างให้ ล้างก็เถอะฝนจะตกต้องเก็บผ้า
เมื่อเช้าก็ทำท่าจะตกนี้แหละไม่ตก หมดแล้ว เพราะว่าฝน ฝนอะไรนะเดือนหกอ่ะ เดือนหกบ้าเดือนหกไม่มีฝนเลย มาตกเอาเดือนเจ็ดเดือนแปดบ้าบอคอละครังจริงเชียว ไม่มีอะไรมากหรอกล้างรถ อาบน้ำให้น้อง ชีวิตก็มีอยู่แค่นี้ ใครรถใครเคอะใครเปื้อนออกมาได้นะเดี๋ยวจะเปิดคาแคร์แล้ว รับจ้างล้างรถ
ทำเท่าไหร่
มอไซค์ก็ร้อยยี่สิบ กันเอง สบายสบาย ราคามาตรฐานนะ
พอยัง
อะไรพออย่าง มาถ่ายใกล้เลยดิโอ้โหไปถ่ายสักไกลเลย
เธอต้องทำหน้าแบบถูแบบว่าไอ้นี่ด้วยสิพิตตี้อ่ะ
รถ
เออ แอนหน่อยแอน
รถซื้อแกงมันจะแรงได้